สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาทีกับ Crypto Teller กำช่วงของการสอนคอราคา Bitcoin Ethereum BNB Polkadot มาดูกันว่าแนวโน้มในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คลิปนี้เพียงการสอนขอกราฟว่าไปตามกราฟนั้นไม่ได้เป็นการชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ วันนี้เสียงผมก็กลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้วนะครับ <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะครับในวันนี้นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ขอประกาศข่าวก่อนเริ่มคลิปนะครับ เพราะผมอยากมีอะไรอัปเดตกับเพื่อนๆหลายหลายอย่างมากนะครับ อย่างแรกเลย วันนี้ผมจะอัปเดตวันสุดท้ายแล้วนะครับ พรุ่งนี้จะไม่พูดเรื่องนี้แล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ อยากปรับพื้นฐานในการเทรดในโลกคริปโตนะครับ อาจารย์ที่สอนแอตเตอร์ Crypto Teller เนี่ยเปิดคอร์สสอนนะครับ เทรดตั้งแต่พื้นฐานคริปโตเลย ผมบอกนะผมไม่เปิดนะครับ <laughs> ผมไม่เปิดนะครับ พูดนะตรงนี้เลยนะครับ ผมไม่เปิดสอนพื้นฐานนะครับ ว่าแม่งเหนื่อยมากนะครับ มากกอไก่ห้าล้านตัวครับ ต้องทำให้คนติดลบหรือจากศูนย์น่ะ เป็นเป็นแบบผมทุกวันนี้ได้อะเออ ผมต้องเหนื่อยระดับนั้นน่ะนะครับ ก็รายละเอียดอะคุณก็ไปดูเองนะครับ ก็ให้อาจารย์ผมเนี่ยสอนครับ ให้เขาเหนื่อยไปแล้วผมไม่มันเหนื่อยนะครับ <laughs> ผมก็อัดคลิปนี่แหละ ถ้าพวกคุณมีอะไรเนี่ยพวกคุณก็มาถามนะครับ ซึ่งอยากถามผมตรงไหนล่ะ คุณก็เข้ามานี่เลยนะครับ เข้ามาที่ห้องไลน์รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะครับ มาเข้ามาดูคลิปของผมเสร็จปุ๊บ เข้ามาที่ห้องไลน์ เฮ้ย สงสัยตรงไหนก็มาคุยกันตรงนั้นดีกว่านะครับ ตั้งแต่พื้นฐานเลยเนี่ยผมบอกเลยนะครับ ผมไม่สอนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนอย่างอื่นแทนนะครับ ที่เหนื่อยน้อยลงกว่านี้หน่อยนะ ส่วนใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมไปดูที่โพสต์หน้าเพจหรือจะแปะไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ ใต้ในคอมเมนต์นี้เลยนะ อ่ะอันนี้คือเรื่องของคอร์สนะครับ ผมแนะนำมากๆเลยนะ คอร์สประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ คือคุณเอา สามพัน กว่าบาทอะไปเรียนรู้นะครับ ดีกว่าคุณอะ ไปเก็บ สามพัน กว่าบาทด้วยตัวเองแล้วคุณไม่รู้อะไรเลยนะครับจัดไปนะ <laughs> ก็ไม่ได้บอกว่าตัวคุณต้องเรียนนะครับ แต่ว่ามันก็ประหยัดเวลาของตัวคุณเองนะอ่ะต่อมานะครับสำหรับใครนะครับ <laughs> ที่ยังไม่ได้กดไลค์เพจนะ ไม่ได้กดติดตามเนี่ย ผมมีไลฟ์นะครับ ทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์นะครับ ในไลฟ์สองทุ่มมันมีอะไรบ้าง ก็เป็นวิเคราะห์กราฟครับ วิเคราะห์กราฟวางแผนกัน ว่าเฮ้ยเพื่อนมีกราฟอะไรน่าสนใจเนี่ย เผื่อจะมีการบ้านนะครับ ได้เป็นโพยพร้อมๆกันทางในไลน์นะครับ แล้วก็บางไลฟ์เนี่ยมีสอนนะครับ วิธีการที่อัปเดตใหม่ๆที่ผมใช้แล้วเนี่ย โอ้โห มันดีมากๆเลยนะครับ อย่าง ไลฟ์ล่าสุดเนี่ยผมก็สอนวิธีการกองเหรียญวิธีการเทรดสั้นต่างๆนานาเนี่ยในไลฟ์นะครับ ก็อย่าลืมมาติดตามกันได้นะครับ ส่วนตัวของ Botkub เนี่ยนะก็พอร์ตผมยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่ราวๆนี้นะครับ ประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย นะครับ เพราะณระหว่างเนี้ยตลาดมันก็เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนะครับ แต่ผมไม่แคร์เลยเพราะผมมีบอทช่วยในการเทรดนะครับ สร้างกระแสเงินสดนะครับ ถึงถึงแม้ว่าเราถือของน้อยๆอ่ะก็ไม่ได้อ่า เขาเรียกว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ เพราะเรามีบอทช่วยอยู่นะ ใครสนใจรายละเอียดนะครับ บอทเทรดคริปโต Botkub เทรดด้วยกลยุทธ์ความเสี่ยงต่ำ ดูรายละเอียดข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับ หรือทักผมมาได้นะ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดไปให้นะครับ ว่าเป็นยังไง ก็เน้นย้ำเหมือนเดิมว่าบอทเทรดเป็นแค่เครื่องมือช่วยเทรดเท่านั้น ไม่ได้ซื้อแล้วต้องกำไรนะครับ ซื้อแล้วต้องรวยอย่างเดียวนะครับ ถ้าแบบนั้นเนี่ยก็ไม่มีใครเจ๊งแล้วใช่ไหม <laughs> เพราะอยู่ในโลกของการลงทุนเนี่ยมันคือความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นศึกษามาให้พร้อมก่อนที่จะลงทุนและเลือกใช้งานนะครับ มาอัปเดตชีวิตอัปเดตกราฟกันดีกว่า ทำไมเช้าวันนี้มันรั่วอีกแล้วล่ะ <laughs> ทำไมเช้าวันนี้มันรั่วอีกแล้วล่ะ อ่ะมาดูกันนะครับ Bitcoin อ่า เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมไปโพสต์หน้าเพจแล้วผมไม่ได้โพสต์สองวันที่แล้วนะครับ ภาพ Time Frame Day ตัวของ Bitcoin confirm การเป็นขาลงตาม Indicator Three Golden เรียบร้อยแล้วนะครับ แท่งแดงแบบนี้มาเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง ครับ ตัวการที่จะเกิดแท่งแดงตรงนี้ได้นะ หนึ่ง คือแท่งเทียนครับ ต้องอยู่ต่ำกว่าเส้นกลาง Bollinger Band สอง อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่าเส้น ห้าสิบ สาม เอ็ม เอ ซี ดี ตัดศูนย์ลงไปนะครับ ก็เรียบร้อยครบเงื่อนไขแล้วนะสำหรับใครที่แบบโอ้แอดเออไม่อยากขายนะครับ ก็ควรขายได้แล้วนะ <laughs> ควรขายได้แล้วนะครับ ใครที่เล่นรอบนะ เล่นเล่น pattern รอบประมาณรอบ สี่ ชั่วโมงแบบเนี้ย บังคับขายจาก Indicator Three Golden มาแล้วนะครับ นะ จังหวะนี้ก็คงบอกได้ว่าคงจะเป็นการ focus short นะ ใครที่เล่นเล่นสั้นๆเนี่ยก็คงจะเป็นการ focus short ซะส่วนใหญ่นะครับ ตลาดก็คงมีแข็งไม่กี่ตัวนะครับ เหรียญแข็งๆเนี่ยก็อาจจะมีไม่กี่ตัวให้คุณเทรด อ่า ดังนั้นก็ช่วงนี้นะครับ อย่าเพิ่งเทรด long กันเนาะ ตลาดมันลงอยู่นะ ตลาดมันลงอยู่ อ่า โอเค time day ดูแล้วนะครับว่า นอกจากที่ทรงกราฟเนี่ยมันบอกว่าเป็นทรงขาลง Indicator Three Golden ก็บอกว่า อ่ะ ฉันแดงแล้วนะ ตลาดแดงแล้ว ตอนนี้เราอาจจะต้อง focus short กันซะส่วนใหญ่ ในภาพสี่ชั่วโมงอย่างที่เราเคยคุยกันไปเลยว่า นี่ไงเขาขึ้นมาใช่ไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวเอา อี เอ็ม เอ ลงมาปุ๊บนะครับ อยู่ห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เขาก็จะต้องวิ่งกลับไปเพื่อจบรอบเล็กของขาลงแล้วลงต่อแบบนี้มีโอกาสเกิดขึ้น ซึ่งกว่าเราจะรู้นะครับว่ามันจะเป็นแบบนี้ <laughs> เราก็รู้กันอีกทีเมื่อมันทำ lower low นั่นเองนะครับ มันเลยถึงบอกว่านี่ไง มันกดมันทำ low ที่ต่ำลงไงแบบเนี้ยแสดงว่ามันขึ้นเพื่อลงต่อ ก่อนเราจะพูดได้อย่างเต็มปาก ก่อนเราจะบอกว่านี่แหละคือการ confirm ก็รู้ได้เมื่อมันทำ lower low นะครับ ดังนั้นเนี่ย ณ ตอนนี้เรารู้หนึ่งอย่างคือตอนนี้ยังไม่ได้ confirm ว่ามันจะลงต่อ จะทำ lower low แต่ตอนนี้มีโอกาสลงเพราะว่าขึ้นไปแต่ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วโดนปฏิเสธราคาเห็นไหม เนี่ยโดนปฏิเสธราคานะครับทิ้งไส้ไว้ยาวๆโดนแรงขายกดกลับลงมาแล้วร่วงต่อนะครับสำหรับภาพของตัวสี่ชั่วโมงนะ ซึ่งก็ ดูเหมือนตอนเนี้ยใช้ผมใช้คำว่า มีโอกาสนะครับไม่ได้หมายความว่าโอ้โหแอดพูดขนาดนี้เนี่ยมันต้องร่วงแน่ๆเลยมันต้อง จบแล้วนะครับรอบนี้ ขายทิ้งดีกว่านะครับก็ ผมบอกแล้วว่ามันมีโอกาสไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะจะพูดว่าเฮ้ยมันบอกว่าถ้ามันลงต่อเนี่ยคือมันต้องทำเนี่ยมันต้องปิดแท่งต่ำกว่า ห้าหมื่นห้าพัน หกร้อย โดยประมาณตรงนี้นะครับเพื่อทำ lower low นะ อ่ะแล้วทีนี้ยังไงต่อล่ะ สำหรับภาพของตัว Bitcoin อ่ะโอเคถ้าเกิดมันขึ้นเพื่อลงต่อเรามองไว้ใช่ไหมแนวรับ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับแนวรับที่หนึ่ง อ่ะเดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อน ปึ๊บ อ่ะโอเคแล้วก็เนี่ย สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สี่หมื่นห้าพัน นี่คือโซนที่เราจะมารอกันนะครับว่ามันจะย่อมาถึงตรงไหนแต่ผมให้ความสำคัญกับประมาณ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย ก่อนนะครับซึ่งมันเป็นแนวรับแนวต้านตามทรงกราฟในอดีตนะครับ นะ ก็รอดูซิแนวนี้รับอยู่ไหมนะครับแล้วไม่อยู่ก็ร่วงลงมาสู่แนวรับต่อไปจะซ้อนช้อนซื้อที่แนวรับจะช้อนยังไงเหมือนตัว Ethereum ครับที่ผมบอกว่านี่ไงถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับคุณจะช้อนซื้อที่แนวรับให้รอสัญญาณแบบนี้ นี่ ให้รอสัญญาณ bullish divergence เห็นไหม bullish divergence ราคาทำโลที่ต่ำลง โมเมนตัมทำโลที่สูงขึ้นขัดแย้งกันราคาอาจจะปรับตัวตามโมเมนตัมแบบเนี้ย เราบอกแล้วว่าเฮ้ยย่อมาที่แนวรับแล้วราคามีโอกาสขึ้น คือเราต้องมีอะไรอย่างน้อยมีสักหนึ่งเครื่องมือที่บอกว่าเออเนี่ยมันกำลังจะขึ้นแล้วนะเราถึงค่อยซื้อไม่ใช่หลับหูหลับตาครับเฮ้ยถึงแนวรับแล้วเว้ยเราก็ไม่น่าคิดไปเองอยู่คนเดียวในโลกนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันต้องขึ้นได้เลยเดี๋ยวมันต้องขึ้นได้เลยแต่ตลาดทั้งตลาดเนี่ยบอกคุณแล้วเฮ้ยจะลงเว้ยแต่คุณคนเดียวอ่ะปิดหูปิดตาปิดปากไม่สนใจไม่แคร์ แล้วก็ช้อนซื้อเราบอกว่ามันจะขึ้นสุดท้ายก็เจ๊งนะครับ <laughs> ก็อย่างน้อยเนี่ยนะครับให้รอสัญญาณกลับตัวก่อนเนาะผมไม่ได้มาบอกว่าเฮ้ยคนที่ซื้อเพราะมาที่แนวรับปุ๊บซื้อเลย ไม่ใช่คนที่ไม่ดีนะครับ แต่ว่าการทำแบบเนี้ยมันมีความเสี่ยงเนาะคนที่เทรดเป็นแล้วผมไม่ห่วงคุณเลยครับแต่ผมห่วงมือใหม่ที่เข้ามาฟังแบบไปแนะนำเขาว่าเฮ้ยย่อลงมาปุ๊บซื้อเลยย่อปุ๊บซื้อปั๊บติดดอยทันทีมือใหม่เขาไม่รู้ครับว่าเขาต้องตั้ง stop loss มือใหม่เขาไม่รู้ครับว่าเขาต้อง เสีย กี่บาทถ้ามันผิดทาง ถ้าเกิดคุณไม่รู้ผมแนะนำนะครับ ไปดู playlist นี้เลย นี่เลยสอนเทรด Bitcoin หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ แล้วก็ไปดูเรื่อง Money Management ใน อี พี หนึ่งทับสองนะครับ ผมสอนวิธีการเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับ ผมสอนเข้าออเดอร์ไปแล้วว่าเฮ้ยถ้ามีเงินอยู่หนึ่งก้อนเนี่ย ฉันจะซื้อเท่าไหร่ดี เช่นมีเงินอยู่ หนึ่งหมื่น ยอมเสียได้ หนึ่งพัน ในในในหนึ่งสมมติว่าอย่างนี้แล้วกัน สมมติเนี่ยผมมีเงินอยู่ หนึ่งหมื่น บาท ผมเข้าตามแสงกับตัวเลย จุดเข้าตรงนี้ stop loss ตรงนี้นะครับ ยอมเสีย หนึ่งพัน ถ้ามันวิ่งเข้าตรงนี้นะ เนี่ยเข้าตรงนี้นะครับ พอวิ่งลงมาปุ๊บนะครับ ผมจะเสียแค่พันเดียว อันนี้คือการเทรดแบบควบคุมความเสี่ยง ก็ไปดูกันต่อเองนะครับ อ่า ก็รอสัญญาณกลับตัวเนาะ โอ้โห วันนี้ก็แดงเถือกนะครับ แดงเถือก <laughs> เปิดตลาดมาแดงๆ อ๋อ วันนี้วันจันทร์ด้วยใช่ไหม เออ เราดูแท่ง week กันดีกว่า Bitcoin ภาพ Time Frame Week เราไม่ได้ดูกันเลยนะครับ Bitcoin Time Frame Week อ่า เราเห็นแล้วหนึ่งไต่ขอบ Upper Bollinger Band อาจจะมีการย่อลงมาที่เส้นกลาง Bollinger Band เพื่อปรับสมดุล ดังนั้นเนี่ย ไอ้เส้นกลาง Bollinger Band ภาพ Time Frame Week อ่ะ มันก็อยู่โซนเนี้ยห้าหมื่นเนี่ยสี่หมื่นเก้า ห้าหมื่นสามเนี่ยโซนโซนเนี้ยผมว่ามีโอกาสนะครับ ที่จะย่อมาถึงแนวเนี้ยเพราะแนวนี้มันเป็นเส้นกลาง Bollinger Band เลย หรือจะลงมาหนักกว่านั้นคือ ตรงนี้คือเป็นการจบรอบเล็กของฉันและเห็นไหม ย่อลงมาปุ๊บ นี่มีการย่อลงมาเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ รับไว้อยู่ ฉันขึ้นไป เฮ้ย ฉันเริ่มขึ้นไปหาแล้ว ฉันอาจจะย่อลงมาจบรอบ ซึ่งก็สอดคล้องกับ หกสิบเอ็ดจุดแปด สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยก็ต้องมารออีกครั้งนึง แต่ส่วนตัวนะ ผมว่าไม่น่าจะย่อมาถึงขนาดเนี้ย น่าจะรอที่ดูเส้นกลาง Bollinger Band ก่อน แล้วน่าจะรับอยู่ อืม มันเคลื่อนไปนิดเดียวเองอะจะย่อลงมาหนักขนาดนี้เลยเหรอ ก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ส่วนตัวผมให้น้ำหนักไปที่ ห้าหมื่นสามพัน น่าจะรับไปอยู่ นะครับ อ่ะ Bitcoin สรุปผมมองว่ายังลงต่อนะครับ ยังลงต่อเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูอนาคตว่าเป็นยังไงต่อไปนะครับ อ่ะ โอเค ต่อมา Ethereum ครับ เหมือนกันเลย ทุกแผนเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกับที่ผมพูดไปเลยเมื่อวานผมพูดว่าทุกกราฟในคลิปนี้ให้ระวังการที่เขา rebound ขึ้นไปแล้วลงต่อนะครับ แผนยังอยู่เหมือนเดิมเลย แต่ใครเสริม Ethereum นิดเดียว ใครที่ช้อนซื้อไปบริเวณนี้แล้วนะครับ เนี่ยคุณช้อนซื้อไปบริเวณนี้ ถ้ามันไม่วิ่งลงมาชน stop loss คุณถือไปก่อน เพราะตรงนี้มันมีสัญญาณกลับตัวใช่ไหมครับ ถ้ามันวิ่งลงมาชน stop loss คุณก็แค่หนี เท่านั้นเอง เพราะมันมีโอกาสที่เขาย่อลงมาตรงนี้แล้วไปต่อไม่ร่วงต่อ นะครับสำหรับภาพของ Ethereum เนาะ ใครซื้อตามสัญญาณกลับตัวรอก่อนนะครับสำหรับใครที่แบบเฮ้ยแอดเนี่ยมันมีความคิดแปลกๆในหัวผมที่เคยมีนะครับ คือเฮ้ยแอดเนี่ยผมนะ อยากได้ position ตรงนี้อะแต่แบบ ซื้อไม่ทันนะครับ ขึ้นไปแล้วร่วงแล้ว เฮ้ย ตอนร่วงแหละซื้อได้ไหม แล้วเราก็พูดกับตัวเองว่า อ้าว ก็นี่ไง ฉันซื้อเพราะในอดีตแล้วมีสัญญากลับตัว ถ้าเกิดเราเข้าในอนาคตเนี่ย เราก็เข้าตามแผนในอดีตได้ไหม ผมบอกนะครับ ตรงเนี้ยเขาซื้อเพราะอะไร เขาซื้อเพราะมันมีสัญญากลับตัว มันมีโอกาสขึ้น แต่ตรงเนี้ยในระหว่างที่คุณมโนว่ากราฟมันร่วงลงมาถึงตรงเนี้ย แล้วคุณมโนว่าก็นี่ไง ถ้าฉันซื้อตรงเนี้ย มันก็เหมือนในอดีตดิ เพราะว่าในอดีตมีสัญญากลับตัว position เดียวกันเลย เข้าทีเดียวกัน stop loss ที่เดียวกัน เฮ้ย คุณวางกาวลงมาก่อน ตรงเนี้ยคุณเข้าเพราะอะไร ไม่เข้าเพราะอดีตไม่ได้นะ ตรงเนี้ยถ้าเกิดกราฟมันเหวี่ยงลงมานะครับ กราฟมันเหวี่ยงลงมาเนี่ย มันคือมันลงอยู่นะครับ มันลงอยู่ ถ้าเกิดตรงเนี้ยมันไม่มีสัญญากลับตัวคุณอย่าเพิ่งเข้า เฮ้ย อย่าเอาอดีตมากำหนดอนาคตนะครับ มันไม่เหมือนกัน อย่างนั้นนะผมก็บอกคุณได้ดิว่า เฮ้ย คุณไม่ต้องไปดูแล้วสัญญาสัญญากลับตัวนะครับ คุณไปดูเลย ปีที่แล้วณราคานี้มีสัญญากลับตัวไหม แล้วคุณก็ short ซื้อเลย อันนี้ไม่ได้นะนะครับ <laughs> ไม่ได้นะครับ เข้าตรงนี้โดนเสียตังค์ทุกทีนะครับ อ่ะ ต่อนะครับ Ethereum ผมก็มองว่ายังขึ้นเพื่อลงต่อเพราะอะไรล่ะ ถึงแม้ว่าเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยมันยังไม่ cross ลงกันลงมานะครับ แต่เราก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่านี่ไงมันขึ้นไปติดแนวต้าน สี่พันสี่ร้อย แล้วร่วงต่อ ไอ้ร่วงต่อเนี่ยร่วงถึงเท่าไหร่ไม่รู้หรอก แต่ที่เรารู้คือมีแนวรับอยู่ที่ สี่พัน สามพันเจ็ดร้อย แล้วก็ สามพันห้าร้อย โซนนี้ย่อลงมาตรงไหนมีเสียกับตัวสามารถแบ่งเข้าแบบนี้ได้แล้วตั้ง stop loss ให้เรียบร้อย stop loss ตั้งชิดแบบนี้ก็ได้นะครับ ตั้งต่ำกว่า low ล่าสุดหรือตั้งยาวๆเลยนะครับ เอาเผื่ออีกแนวรับหนึ่งก็ได้แล้วแต่แผนของคุณเอง ใครเข้าตรงนี้แล้วถือไว้ก่อนจนกว่าจะชน stop loss ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะต่อมานะครับเป็นตัวของ บี เอ็น บี นะครับทรงเหมือนกันเลยนะครับทรงเหมือนกันทุกประการขึ้นไปแล้วร่วงต่อนะครับตัวของ บี เอ็น บี เนี่ยมันจะเหมือน Ethereum ก็คือนะตอนนี้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ เนี่ยมันยังอยู่เหนือ สองร้อย นะครับซึ่งหมายความว่ามันยังไม่ได้แบบ เสียทรงหนักมากๆนะครับมันยังไม่ได้เสียทรงหนักมากถ้าเกิดมันแบบขาลงอย่างชัดเจนแบบสุดๆไปเลยนะครับเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แบบมันจะตัดลงมาตัดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ลงมานะครับณตอนนี้ เหมือนกับ Ethereum นะครับก็คือ มัน ไอ Ethereum นี่มันหนักกว่านิดนึงนะมันเหมือนกับฉันขึ้นมาแล้วไม่รู้จะไปทางไหนเนี่ยทรงคล้ายๆกันขึ้นมาแล้วไม่รู้จะไปทางไหนจะกลับตัวได้ไหมนะหรือจะลวกต่อเลยอันนี้ยังไม่รู้นะครับขึ้นมาแล้ว sideway ขึ้นมาแล้วติดแนวต้านไม่รู้จะเอาอะไรกับชีวิตให้รอก่อนอย่าเพิ่งเทรดเหรียญพวกนี้นะครับให้มีเทรดที่ชัดเจนก่อนแล้วคุยแล้วคุณค่อยไปจัดการเขานะครับคุณนึกออกไหมอ่ะอย่าคุณอย่าคิดว่าเฮ้ยเนี่ยกรอบ sideway แบบเนี้ยสบายนะครับสบายถ้าเกิดมาทรงการแบบนี้คุณกด long สมมตินะคุณกด long แม่งลากลงแล้ววิ่งขึ้นสมมติคุณกด short กด short แม่งลากขึ้นแล้ววิ่งลง ครับ ทางไหนก็เสียตังค์รอเป็นเทรนดีกว่าไหมรออีกนิดนึงไม่ต้องรีบ ให้มันชัวร์ๆได้ตังค์ชัวร์มีโอกาสมากกว่านี้ความเสี่ยงต่ำกว่าหน่อย ดีกว่าไหมจริงไหมครับณตอนนี้ บี เอ็น บี สรุปคือยังไม่ได้มีท่าทีจะไปทางไหนนะครับ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นก็ลงนะครับ กราฟแท่งใหม่จะมาทางขวาเสมอไม่ออกทางซ้ายนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมการันตีคุณได้อย่างเดียวในในในเรื่องของการเทรดนะครับ <laughs> ลูกลูกเพจบอกแล้วมึงบอกทำไมว่าแอดเนี่ยใครๆก็รู้กันหมดนะครับ ก็รู้กันหมดไงผมก็เลยบอกว่าผมการันตีได้นะครับเพราะมันเป็นแบบนี้จริงๆ ดังนั้นรอกันไปก่อนนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อนะครับ โซกราฟณปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรนะครับ สิบสอง ชั่วโมงก็ยังแดงอยู่เนาะ สิ่งที่ผมรอคืออะไรผมรอคือขอให้มันกลับเทรนเนี่ยจังหวะแรกอะวิ่งขึ้นไปเลย ให้มันแบบชัดเจนเลยว่าฉันกลับเทรนแล้ว อย่างที่ผมคุยกันไปหลายๆคลิป คือผมจะไม่เข้าจังหวะแรก เข้าทำไมอ่ะยังไม่รู้เลยมันจะชัวร์หรือเปล่า แต่ผมรอเข้าจังหวะสองก็คือเฮ้ยเป็นการย่อลงมา confirm แล้วว่านี่แหละการย่อลงมาแล้วไม่หลุดแนวรับอาจจะเป็นการ confirm ว่าฉันกำลังจะไปต่อแล้วนะฉันค่อยเข้าจังหวะที่สองเนี่ยเบรกย่อเด้งจังหวะที่สองฉันเข้าจังหวะนี้ถ้ามันกลับตัว แต่ถ้ามันไม่กลับตัวล่ะก็ย่อลงไปข้างล่างรอสัญญาณกลับตัวข้างล่างนะครับรอสัญญาณกลับตัวข้างล่างห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อย สี่ร้อยหกสิบเหมือนกับ บี เอ็น บี ครับที่มีเสียงกลับตัวตรงนี้เป็นแท่งเทรน rejection แท่งนี้เรียกว่าแท่งเทรน rejection นะครับเห็นไหม นี่นี่แท่งนี้นะครับแท่งตอนห้าทุ่ม เนี่ยสมมติคุณเห็นแท่งเทรน rejection ใน time frame ที่คุณจะเทรดสมมติสี่ชั่วโมง ปิดแท่งปุ๊บนะครับอ่าสมมตินะปิดแท่งปุ๊บคุณก็ตั้ง stop loss ต่ำกว่า low ล่าสุดก็คือต่ำกว่าตรงนี้อ่าหรือจะตั้งต่ำกว่าแนวรับห้าร้อยตรงนี้ก็ได้นะครับนี่คือวิธีการซื้อจากสัญญากลับตัวเนาะถ้ายังไม่ชน stop loss ถือไปก่อนเผื่อว่ามันอาจจะลงมาแค่ห้าร้อยสี่สิบแล้วได้ขึ้นไปเลยหรือลงมาใกล้ๆ stop loss แล้วไม่เขี่ยกินเนี่ยแล้วคุณก็ได้ position ที่สวยงามไปนะครับแต่ให้เข้าน้อยๆนะจังหวะที่มันมีสัญญากลับตัวอย่าเอาไม้ใหญ่มาเข้าตรงนี้เพราะยังมีความเสี่ยงอยู่รอมัน confirm trend เมื่อไหร่คุณก็ค่อยเข้าไม้ใหญ่ตรงนั้นทีเดียวนะครับสภาพตัว บี เอ็น บี Polkadot เป็นยังไงนะครับ Polkadot day แดงแล้วอย่างที่เราเคยคุยไปเลยว่าภาพ time frame day แดง อย่าไปลองนะครับอย่าไปลองเด็ดขาด ถ้าคุณยังไม่แม่นเทรนมากพอนะครับ จังหวะที่มัน rebound เนี่ยคุณอาจจะอ่ะลองสั้นๆได้นะครับแต่ผมว่าลองกินคำโตดีกว่าไหมเนาะทีเนี้ยไอ้ Polkadot ภาพ day มันแดงแล้วนะครับในภาพสี่ชั่วโมงเราก็เคยคุยกันแล้วว่านี่ไง Polkadot มันเป็นสิ่งที่บอกเราอย่างชัดเจนคือ ในลงมีเด้งแต่มันเด้งแล้วลงต่อในลงมีเด้งเด้งแล้วลงต่อไหมไม่รู้นะครับไม่รู้แต่ถ้าลงต่อก็ระมัดระวัง ด้วยนะครับก็ให้เราให้ระมัดระวังด้วยโดยที่เป้าในการลงของเขาเนี่ยก็มาสามสิบแปด สามสิบสามนะครับยี่สิบแปดเหมือนเดิมโดยที่ถ้าจะกลับเทรนขึ้นไปด้านบนแนวต้านอยู่ที่สี่สิบห้าผ่านไปให้ได้ยืนอยู่เหนือสี่สิบห้าก่อนแล้วค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับก็สุดท้ายตัวของ Polkadot นะครับตัวคุมกำเนิดนะครับไม่ต้องไปสนใจมันนะครับถ้าใครยังไม่รู้จะเทรด Polkadot ยังไงนะครับแนะนำให้คุณไปดูคลิปนี้เลยนะครับแผนยังเหมือนเดิมทุกประการนะครับลงเมื่อสิบวันที่แล้วนะครับเนี่ยสิบเอ็ด สิบเอ็ด mega sale แผนทั้งหมดยังคงเหมือนเดิมนะครับไปดูคลิปนี้ได้เลยสำหรับคนที่อยากเทรด Polkadot หรืออยากเก็บ Polkadot เข้าในพอร์ตนั่นเองนะครับอ่ะ สุดท้ายนิดนึงสำหรับใครที่เรียก Indicator Three Golden มานะครับเนี่ยเรียก Indicator Three Golden มาแล้วหน้าตาไม่เหมือนผมนะผมอัพคลิปวิธีการตั้งค่าไปแล้วนะครับว่าเฮ้ยต้องตั้งค่ายังไงให้ Three Golden ที่เรียกใช้เนี่ยเหมือนผมเป๊ะๆนะครับก็ไปดูคลิปล่าสุดตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนผมก็ทำได้ทั้งสองช่องทางนะครับทำได้ทั้งสมัคร YouTube Membership iOS เข้าต้องเข้าผ่านเบราว์เซอร์นะครับไม่แน่ใจว่าต้องใช้ Chrome หรือ Safari นะในแอปมันจะไม่ขึ้นนะครับหรือจะเลี้ยงข้าวชามะนาวผมนะครับผมจะได้มีเสียงกลับมาอัดคลิปทำนู่นทำนี่ได้อย่างรวดเร็วนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาเงินตัวนี้ไปซื้อกล้องมาเปิดให้ผมพวกคุณเห็นหน้าผมนะครับ ที่บัญชี SCB ตรงนี้เลยนะครับจะได้แบบซื้อกล้องแบบ Full เอช ดี นะครับมีแสงสอดส่องเป็นแบบ Beauty Blogger นะครับ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะวันพรุ่งนี้เรามีไลฟ์กันที่หน้าเพจ มาเจอกันได้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ